สวัสดีค่ะ จากช่องคนช่างฝัน ฝันเห็นไก่ชน ทำนายฝันว่า ชีวิตช่วงนี้จะเจอคนจำนวนมาก สถานการณ์รอบข้างจะมีแต่เรื่องที่คุณไม่ค่อยชอบ มีแต่เรื่องติดขัด ความรัก คนโสดที่อยากมีแฟน จะได้เพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ จึงเป็นโอกาสดีของคนโสด คนมีคู่ ระวังมีปากมีเสียงกัน มีเรื่องระแวงกัน ทะเลาะกันเอง มีอะไรขอให้อดทนคุยกันดีๆ การงาน ต้องหนักแน่น ช่วงนี้มีอุปสรรค มีเรื่องให้เหนื่อยล้า สถานการณ์บีบบังคับ การเงิน ช่วงนี้รับซ้ายจ่ายขวา ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยให้ดีๆ ระวังเงินขาดมือ ฝันเห็นไก่ชน เลขนำโชคคือ 5 9 1 7 ขอขอบคุณที่ติดตามช่องคนช่างฝัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปก่อนใครนะคะ